ตั้งแต่เราทำงานอยู่กิเลสมันยังมาแทรกเอางานของเราไปได้เช่นเรากำลังสวดมนต์อยู่นี่กิเลสมันก็มาแทรกเอางานของเราไปคิดเรื่องของกิเลสของกิเลสเสียหมดคำว่าพุทโธเหลือแต่คำคำพูดคำพูดคำบริกรรมแต่เนื้อหนังจริงๆคือสติสตังความตั้งอกตั้งใจวิ่งไปกับกิเลสเสียทั้งหมดเราก็หมดคุณค่ามีแต่พุทโธเรียกว่าบ้านร้างพุทโธร้างจิตใจไม่มีสติคุ้มครอง นี่ให้พากันระมัดระวังนะให้พุทธนึกพุทโธพุทโธ ไปที่ไหนอย่าลืมคำว่าพุทโธเลิศเลอสุดยอดแล้ว เมื่อตะกี้นี้ก็ท่านทั้งหลายก็ได้กล่าวถึงเรื่องที่ว่าหลวงตาบัวนี่เป็นอะไรเป็นพระอรหันต์ว่างั้นใช่ไหมเนี่ยก็อ่านเมื่อต้นต้นนี้ก็ได้ทราบแล้วก็สมความมุ่งหมายกับเราบวชมาต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น นี่พูดให้ท่านทั้งหลายได้ทราบทั่วถึงกัน เกิดมาที่แรกเราก็ไม่เคยได้คิดอ่านไตร่ตรองถึง